ครับก็สวัสดีครับ สวัสดีทีมงานคนสร้างเสียงนะครับ แล้วก็สวัสดีชาวสายบันเทิง วันนี้จะพามา ดูว่าผมโม ชุดมินิจิ๊บๆนะครับชุดเล็กๆ ตู้2ใบไม้2ตัว ชุดง่ายๆครับชุดหาเงินง่ายเลย ครับว่าผมเอาอะไรมาลงบ้างครับ ตู้2ไม้2ตัวนี่ครับใช้ไม้2ตัว นี่อีกตัวหนึ่ง ไม้2ตัว ไม้2ตัวโน้ตบุ๊กตัวหนึ่งไว้เปิด sound ครับเปิด spot โฆษณาเปิดเพลงขอมีไมค์ MC พูดคนเดียวนะครับแล้วก็ power ตัวหนึ่ง <laughs> ดู power ปลั๊กตัวหนึ่ง ใช้ Microtech Audio Jockey นะครับ AJ Microtech 3000 VZ นะครับ นี่ครับตัวหนึ่งแล้วก็ mix เป็น Soundcraft อันนี้เยอะหน่อย เพราะมันที่จริงมันใช้แค่4ลายนะครับไมค์2ลายแล้วก็ สัญญาณจากโน้ตบุ๊ก2ลาย ประมาณนี้ครับ แต่ไม่ได้ใช้เยอะ ผมพาไปดูตู้นะครับ อันนี้เป็นหมู่บ้านโครงการ นี่บ้านตัวอย่างนะครับเป็น เปิดให้จองครับ2วันวันนี้วันที่2แล้วเดี๋ยวผมจะพามาดู แต่ว่าฝนตกโอ้ตัวนี้ฝนตก ครับตอนนี้ ถนนของธนาคารก็มาแล้วสถานที่ดีมากครับแต่วันนี้ฝนตก2วันละวันนี้ก็ตกปล่อยๆแหละ อันนี้เป็นตู้ลำโพง
19 ถึง 20 กันยายนนี้ Quality House เปิดจองพรีเมียมทาวน์โฮมสไตล์อังกฤษในซอยกระทิงแดง
ตู้มาใช้ เป็น PS15 นะครับ นี่ เป็น
ใกล้กับตลาดประชาสามัคคีกัสโต้สุขสวัสดิ์ประชาอุทิศผู้นำความปลอดภัยในทาวน์โฮมรายแรกและรายเดียวที่คุณสามารถเป็นเจ้าของได้ในราคาเริ่มต้นแค่
PS15 ของ PRK ฝนตก ตัวนี้เป็น 750 นะครับ 750 แล้วก็ โลเป็น
1.99 ล้านบาท สอบถามเพิ่มเติมโทร 1388
15 นิ้ว 300 วัตต์ นี่อีกตัวหนึ่งนะครับ อันนี้ก็คือหน้างาน
19 ถึง 20 กันยายนนี้ Quality House เปิดจองพรีเมียมทาวน์โฮมสไตล์อังกฤษในซอยกระทิงแดง
เดี๋ยวพาดูฝนตก
ใกล้กับตลาดประชาสามัคคีกัสโต้สุขสวัสดิ์ประชาอุทิศผู้นำความปลอดภัยในทาวน์โฮมรายแรกและรายเดียวที่คุณสามารถเป็นเจ้าของได้ในราคาเริ่มต้นแค่
อันนี้ก็ อีกใบหนึ่ง ฝนตกครับก็เลยต้อง
1.99 ล้านบาทสอบถามเพิ่มเติมโทร
ใส่ ถุงครอบไว้หน่อย นะครับนี่ก็คือชุดง่ายๆ 15 นิ้วเหมาะที่สุดงานแบบนี้ครับ
1388
อันนี้เป็นหมู่บ้านเปิดโครงการ
19 ถึง 20 กันยายนนี้
อันนี้หน้างาน
Quality House เปิดจองพรีเมียมทาวน์โฮมสไตล์อังกฤษในซอยกระทิงแดงใกล้กับตลาดประชาสามัคคีกัสโต้สุขสวัสดิ์ประชาอุทิศผู้นำความปลอดภัยในถามเพิ่มเติมโทร
ตอนนี้ลูกค้ายังไม่มาเพราะว่ามันเช้าอยู่ นะครับ แล้วก็เตรียมงาน แต่ว่าสถานที่ดีมาก โอ้จัดสถานที่สวยมาก
1388
นี่ครับ สถานที่สวน
9-20 กันยายนนี้ Quality House เปิดจองพรีเมียมทาวน์โฮมสไตล์อังกฤษในซอยกระทิงแดงใกล้กับตลาดประชาสามัคคีกัสโก้สุขสวัสดิ์ประชาอุทิศผู้นำความปลอดภัยในทาวน์โฮมรายแรกและรายเดียวที่คุณสามารถเป็นเจ้าของได้ในราคาเริ่มต้นแค่
ก็ประมาณนี้ครับมี MC คนหนึ่ง ครับ ใช้ 15 นิ้วดีที่สุดครับ
1.99 ล้านบาทสอบถามเพิ่มเติมโทร 1388
เพราะว่าบางที มันเป็น บางทีก็เปิดซาวก็อยากได้โลหน่อย นะครับเวลาพูดไปอะไรมันก็
19-20 กันยายนนี้ Quality House เปิดจองพรีเมียมทาวน์โฮมสไตล์อังกฤษในซอย
เสียงมันจะพุ่งไกลด้วย สถานที่ที่มันโล่งยาวครับ ต้องกระจาย วงกระจายเสียงประมาณนี้
ใกล้กับตลาดประชาสามัคคี
ครับที่มันกว้างๆบางที
ประชาอุทิศผู้นำความปลอดภัย
ตู้เล็กๆอย่างพวกคอลัมน์เงี้ยก็ไม่ตอบโจทย์ ครับก็ข้างในก็ นี่ฮะ <laughs> มีเต็นท์ใบหนึ่งนะครับเพราะว่าช่วงนี้มัน หน้าฝน นะครับก็คือ งานแบบนี้ ตู้ PS 15 เหมาะที่สุดนะครับแต่ถ้าเป็น PS ส่วนเป็น 12 นิ้วถ้าเป็นตู้แบรนด์พวก QSC พวกอะไรแพงๆก็ ราคาหลายๆหมื่นก็มันก็ให้เนื้อโลได้แต่ว่า หนึ่ง ตู้แบรนด์ก็ดีอย่างหนึ่ง นะครับก็รับงานง่ายก็ขอให้ดีๆหน่อยนะครับเพราะว่า750นี่เวลาพูดสถานกว้างๆเงี้ย นะครับสถานที่กว้างๆแบบนี้ มันจะได้เนื้อโลเนื้อเสียงกลางที่พุ่งนะครับเพราะว่ามันต้องกระจายเสียงไปไกลๆนะครับ เพราะตู้15มันเนี่ยได้เปรียบหนึ่งดอกตู้โลมันใหญ่ นะครับดอก mid low มันใหญ่แล้วก็เสียงกลางมัน750เสียงไมค์เสียงพูดประจำพันมันจะเสียงมันจะ พุ่งไกลกว้างกว่านะครับ บางที เอาไฮตอง8มาใส่มันก็ เสียงมันก็จะบี้บี้แบนๆไม่พุ่งนะครับ เสียงก็จะไม่เพราะ นะครับอันนี้ก็ฝากแล้วก็ power ที่ใช้ก็ สมมุติว่าเราใช้ตู้อย่างสมมุติ CS15 อยู่ที่600วัตต์นะครับ เสียงโลมัน400วัตต์ นะครับ400วัตต์ ไฮมัน100วัตต์ก็ประมาณ400วัตต์400วัตต์ก็800วัตต์2ใบก็1,600วัตต์ นะครับ power ที่ประมาณ1,500วัตต์ตัวนี้น่าจะ 3,000 VZ น่าจะอยู่ประมาณที่4โอห์มน่าจะอยู่ที่1,500วัตต์ ถึง 2,000 วัตต์ผมไม่มั่นใจนะครับก็สามารถที่จะขับ เสียงกลางได้อิ่มๆนะครับอันนี้ก็ มาแนะนำนะครับแล้วก็ไมค์ตัวนี้เขาไม่ได้ซีเรียสเลยมาก ก็เอาไมค์ก๊อปนะครับเนี่ยไมค์ Sennheiser ก๊อป แต่ว่ามันดีอย่างหนึ่งเวลา MC เขาถือไปฮะบางทีมัน ตกมันร่วงมันอะไรเราก็ไม่เสียดายมาก แต่ถ้าเป็น งานพวกนี้ราคามันไม่ได้แพงอะไรมากมาย เราก็ใช้ไมค์ ก๊อปธรรมดานี่นะครับ เพราะว่าเขาเนี่ย หัวเย็นๆนี่แหละบางที MC ทั้งลิปสติกทั้งอะไรบางทีเขา เอาไปอยู่กับเขาบางทีมันร่วงมันเลยเราไม่เห็นมันก็ ถ้าเอาไมค์ตัว 2-3 หมื่นมาก็ไม่คุ้มนะครับ ก็ไมค์ตัวไม่กี่พันเนี่ยครับแต่ว่าอย่างเดียวอย่าหลุดก็พอแต่ไมค์ก๊อปมันดีอย่างหนึ่งมันไม่ค่อยหลุด <laughs> สัญญาณมันไกลมันแรงนะครับนี่ก็มีโน้ตบุ๊กตัวหนึ่ง แล้วก็มีที่จริงมิกนี่ใช้แค่ เล็กๆก็ได้นะครับใช้แค่ 6-7 ลายก็ได้เผื่อไว้ แล้วก็ไมค์ที่จริงไมค์ก็ ถ้าจะให้ดีต้องเผื่อไว้อีกสักสองตัวนะครับเผื่อมันมีปัญหา แต่สเปคเข้ามามันใช้แค่คนเดียวก็เลยเผื่อไว้อีกอันหนึ่งนะครับ อันนี้ก็คือคร่าวๆนะครับก็ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามวันนี้พามาดู ว่า โรงงานประมาณนี้ เป็นชุดมินิจิ๊บๆฮะชุดหากินง่ายๆทั่วไปงานเปิดตัว MC เปิดตัวร้านห้างร้านอะไร ผมแนะนำว่า15ดีที่สุดนะครับ15ดีที่สุด นี่ครับเขากำลัง ตอนนี้ฝนตก นะ15ดีที่สุด
ประชาอุทิศผู้นำความปลอดภัยในทาวน์โฮม
เพราะว่าหนึ่ง ด้วย เราต้องการเสียงที่มัน
รายแรกและรายเดียวที่คุณสามารถเป็นเจ้าของได้ในราคาเริ่มต้นแค่
กว้างพุ่งไกลกว่า เนี่ย
1.99 ล้านบาทสอบถามเพิ่มเติมโทร
ก็กระจายให้มันทั่ว ครับอันนี้ก็มาหน้าอันนี้ก็พื้นที่มันกว้างนะครับ
1388
บางทีเราต้องเปิดดันไปไกลๆ
9ถึง 20 กันยายนนี้ Quality House เปิดจองพรีเมียม
15 นิ้วก็ โอเค นะครับ ครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ มีคลิปใหม่ๆจะได้มาลง ก็ มาโรงงานก็มาพออันไหนแนะนำได้ก็แนะนำนะครับ ใครก็สนใจอะไรก็สอบถามได้นะครับ อันไหนที่เป็นประโยชน์ที่ผมพอแนะนำได้ก็ ไม่มีความรู้เยอะแล้วครับแต่ว่าก็พอแนะนำ พวกเพื่อนๆชาว คนสร้างเสียงนะครับชาวสายบันเทิงได้นะครับอันไหนที่พอแนะนำได้ก็จะแนะนำนะครับ นะครับก็ประมาณนี้นะฮะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตาม มีคลิปใหม่ๆเด็ดๆก็จะพามารีวิวให้ดูอีกทีนึง นะครับอันนี้ก็วิธีคนสร้างเสียงครับก็ประมาณนี้แหละมานั่งเฝ้าเครื่องไมค์ตัวเดียวแล้วก็ เปิดเพลงเปิด sound MC นิดๆหน่อยๆครับ แต่ก็ใช้เวลาหน่อยนะครับขอบคุณครับ